จันเจ้าเพิ่นอยากได้น้องน้อยคือแม่แป้งวะอุ้ยจุ๊จุ๊จุ๊ โอ้ โอ้ย เจ้าเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม บรรยากาศนะครับจันเจ้าพี่ดาวจะไปเดินเล่นกันนะครับไปเดินเล่นด้วยกันนะครับวันนี้ หลังจากก็ไม่ค่อยได้เดินเล่นด้วยกันเลยช่วงหลังๆจันเจ้าท้องเสียนะครับ เดี๋ยวรอจันเจ้าอาบน้ำก่อนนะครับ ดูจันเจ้าไปไหนแล้วนุ่น เจ้า ถูครับได้ถูได้ขัดนะครับไม่ตาม <laughs> เสียงไหม มึงเสียงสูงเสียงขัดไหม ดังขวกดังขวกดีขนาด จันเจ้าสูงท่วมหัวลุงดำนะครับตอนนี้เราก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ให้ปิ้นใส่คอน้องดีเด้อมันหลุดเด้อ ดูครับดูครับ ดูว่าสิปีนทอดต้นไม้มันตอนนี้ โอ้มาดามคือสิฟินเนาะขัดต้นไม้ เหมือนคนได้เกาหลังเนี่ยครับแม่สีก็จะ ฟินหน่อยนะครับ <laughs> นี่ ดูครับ <laughs> ต้นไม้ไผ่ต่ำแล้วดิห้าวได้สบายเราก็ตัดหน้าแม่นี่ ต้นไม้ไผ่เราตัดให้มันต่ำหมดแล้วมีต้นสูงอยู่ต้นนี้เดี๋ยวจะตัดอีกนะครับตัดให้ต่ำให้มันแตกต่ำๆนะใช่ เอาไม่ลูกดูดูดู โอ้ยเนาะ ไปไป ไปแล้วจะไปเดินเล่นแล้วไปแล้วครับตอนนี้ขบวนเราจะถ่ายขบวนให้ดูสักแป๊บนะครับแล้วก็จะไปเฝ้าโอ้มึงยังหันหลังหาพี่เฉย
ไปกดอะไรก็ไม่รู้ น้องปลื้มไลฟ์ใช่ไหม TikTok ใช่ไหม เมื่อกี้ไปกดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่สลา
อยู่วันนี้น้องปินขี่ช้างนะครับ
คนข้างหน้าอย่าบังไลฟ์เขา
แล้วอยู่ๆคนอีกคนก็เข้ามา
ระวังรถระวังรถ สวัสดีค่ะน้องอี
ดูจันเจ้าของเราครับ วันนี้รู้สึกว่าจะคึกเป็นพิเศษมีพี่มาเดินเล่นด้วยนะครับ ดูจอมซนจอมซ่า
สบายมาก
อ่า
เก้า
รีบไปไหน
เก้า
ให้เจ้าเดินช้าให้รอพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เจ้า
เจ้าได้ออกจากบ้านแล้ว
เจ้าขาน้องสาวสุดสวยของพี่ดาวค่ะ
ว
เอ้ยจ้า
จับกองช่วยเนี่ยเอ๋ก่อนแล้ว
จ้า
ระวังมือนะนางไวนะจ๊ะนางเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ
ยังมาถึงที่นี่แล้ว
ตัวเล็กทำไมโตไวแท้
สาวแล้วครับ
แฮ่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 
เรานี่แหละมันจะแก่ลง พวกเรานี่แหละมันจะแก่ลงในไทยเอ้ย
ตอนนี้ถึงบ้านพี่ฟ้าแล้วนะครับนี่
ใช้ชีวิตคุ้มค่าหรือยัง
บ้านพี่ฟ้า
ผมยังใช้ชีวิตยัง
นู่นแม่โบยืนหูกลางผือลืออยู่หุ่นแน่เมืองจันเจ้าเพิ่นอยากได้น้องน้อยคือแม่แป้งว้าอุ้ยจุ๊จุ๊จุ๊
นะ
โอ้
บอกน้องปิงนะไม่ต้องเข้าช่องนี้ลูก
โอ้ย เจ้าเอ้ย
น้องปิง โตแล้ว ใหม่ให้ไปเข้าช่องลูกปิงกลับไปเร็ว
โตแล้ว ไม่หอมแก้มลูกเสือแล้ว
นี่ โอ้ยโอ้ยไปไปไป
คนดูเยอะไหมต่อ
ไปไป
มีไหมมีคนดู
เออเออ
โอ้
โอ้เยอะนะถือว่าเยอะนะ
ถึงไม่ใช่ธรรมดาเท่ากับช่องของน้องดาวเลยตึ้น
ช่องไม่เตือนเห็นไหมช่องตัวเองไม่เตือนอ่ะ
รถหลังนะครับ
เจ้าวันนี้ดี
วันนี้น้องปินนั่งพี่ดาวสบายเลย พี่ดาวโตมากเลยนะครับดูน้องปินค่ะน้องปินอ้วนโตๆนะ นั่งพี่ดาวยังน้องปินตัวเล็กเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย้อนแสง เห็นยังนี่ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่ได้รับแขกรับอะไรนะครับนั่ง นานๆนั่งทีนั่งกันเองนะครับแม่ซี
แห่นางงามอะไร
<laughs> ฝึกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ฝึกน้องโตไปเดี๋ยวน้อง
ดีไม่ใช่นางงาม
จะทำไม่ได้นะครับเพราะผลสุดท้ายน้องก็ต้องเป็นช้างแห่
นางงามสีตา
เหมือนเดิมนะครับช้างสุรินทร์เรานะครับ
นี่จันเจ้าก็แสบจันเจ้า จันเจ้าหายป่วยแล้ว
พาไปดูข้างหน้าบิดนี้ก่อน
มาเลย
บิดนี้เจ้า พาไปดูข้างหน้านะครับ
มาแล้ว
นี่นะครับ บรรยากาศยามเย็นโอ้โหช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ช่วงหญ้าเขียวข้าวเขียวพอดีครับก็จะสวยแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม